ในวันสุดท้ายของพิธีโนราโรงครู จะเป็นการแสดงของโนราใหญ่ทั้งหมด โดยจะมีการแสดงการร่ายรำของคณะโนราใหญ่ ที่แสดงถึงความอ่อนช้อย และความงดงามของท่ารำ การแสดงละครของคณะโนราใหญ่ ซึ่งจะมีละครที่แสดงไปโดยเน้นที่ความตลกขบขัน เพื่อให้ความบันเทิงแก่บรรดาผู้ชม
คนละไรจังครั้งเลย ไม่ไม่ไม่โอ้โหแกถึง
แต่แต่ว่ามีนุ่มว่านนู่นลูกบวชกับเตา
ใช่ บวชนำตาใส่ข้าวเหนียว
เออ วันนี้บวชไหมล่ะลูก
วันนี้บวชอะไรได้ปอ
บวชประหยัดตาดาว
อะไรปอบวชประหยัดจ้าประหยัดจ้าไม่รู้จักไหมเออ
ไม่
บวชจีเกี้ยว อะไรอย่างบวชน้ำปลาเออน้ำปลาวะ
ต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีกรรมรำคล้องหงส์ ซึ่งจะแสดงเพื่อประกอบพิธีกรรม การรำคล้องหงส์นั้นจะใช้ผู้แสดงหลายคน
เอ้ยเจ้าพระยาเอ้ยโอ้เจ้าพระยาเอ้ยปีกโจรรอลุกปีโกลรอลุก บางเอ้ยเอ้ย เอ้ย การน้องยาวการสวยดีการสวยดี แล้วเวทจะได้ไปมีเหตุไรไปมีลาวและพวกกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตาของตาจะด้วยดีเอ้ย
โดยจะมีคนรับบทเป็นพรานที่จะเป็นคนวิ่งไล่จับมโนรา
เหตุไรไปมีเหตุไรไปมีน้องเอ้ยพวกกันเอ้ยเอ้ย พี่ก่อนรอลงตรงฟ้าเตยถอยที่ลิงถอยทิ้งชาชาถอยที่ลิงถอยทิ้งชาชาเจ้าพระยาองค์เอิญเอ้ย
นี่เรื่องเจ้าบุญ
หลังจากเสร็จพิธีรำคล้องหงส์แล้ว ทางโนราใหญ่ก็จะเป็นคนให้พรแก่เหล่าคณะโนรา โดยการประพรมและยังประพรมให้กับเหล่าคนที่มายืนกันที่เปรียบเสมือนต้นไม้ในป่าหิมพานต์ และจะพักจากการแสดงพิธีโดยการกลับไปเล่นบทละครต่างๆตามเดิม
โอ้ยเกิดเจ้า
ไอ้ใครวัดเจดีย์
เจ้าเคยเหรอ ใช่ ผมไม่รู้เคย อาลูก
ลืมรองเท้าครับอาจารย์มาไม่ได้ใส่รองเท้ามองไม่เห็นครับ
พอดีก็อาจารย์ไม่ได้พาโทรศัพท์มาเลยไม่เห็นคำนี่เดี๋ยวอาจารย์จดให้นะลูกนะ
เขียนเขียนเอออาจารย์เป็นจะสู้หรือไม่สู้ครับพี่น้องครับฝ่ายน้ำมันสู้แล้วครับพี่น้องการพอแล้วครับ
แล้วก็จะกลับมาเริ่มบทละครของชาละวัน เพื่อที่จะสานต่อเป็นพิธีแทงเข้
วันนี้ก็มาถึงตั้มนานแล้ว
พี่มานันอย่างนี้
นี่ก็เม่นหน้าตาเป่าตอกที่
เอ๊ะ
ที่เอกก็คอรอคอยเล่ไปก่อนลูกไอ้ลูกนี่ลูก
ตาเป่าทองเองค่ะตาเป่าทองเองมึงหนังเอ๊ะ
เธอก็เบอร์เรื่องจริงนี่ตั้งราวหน่อยอะไร
พี่วัน
เอ๊ะไม่รู้เสียงมาแต่ได้มาอ้อนอยู่แล้วดู
ที่ยืนอยู่ช่องคนนี้ไม่ใช่เมียด้วยเหรอ
มาแต่ได้มาอ้อนนี่
นี่ปีมาตึงตั้มตั้งนานแล้วใจเพิ่งหล่อหน้าหล่อคอมา มาแล้วตับไก่รางตับไก่รางกาเรงเกวงกวางบิลโตพันเลย
โดยมีความเชื่อว่าการนำเล็บหรือเส้นผมใส่เข้าไปในปากของจระเข้จะเป็นการจำกัดเสนียดจันไรให้ออกไปจากชีวิตได้ และก็มาถึงการแสดงสุดท้ายที่จะเป็นการแสดงพิธีแทงเข้จะนำแสดงโดยโนราใหญ่ ซึ่งจะเป็นการนำเหล่าคณะโนรามาเริ่มแสดงภายในโรงครู
อพอเอเดชานาบัลดาทักษิณ
ก่อนที่จะออกไปแทงเข้ที่วางอยู่ที่นอกโรงครู หลังจากแทงเข้เรียบร้อยแล้ว ก็จะให้เจ้าบ้านมากรวดน้ำเพื่อที่จะเอาความโชคร้ายออกจากตัวเองไป ท้ายที่สุดก็จะเป็นพิธี
ได้
และพ่อและแม่ทุกคนเลย
ปิดโรงครู ซึ่งโนราใหญ่
น่ารักทุกคนแม่ครัวก็ดีช่วยจัด
จะเป็นคนกล่าวขอบคุณเจ้าภาพ
อาหารข้าวหวานเลี้ยงโนราเลี้ยงครู
หรือก็คือแม่ครู
เสียใจ
ที่คอยดูแลเราโนรา
น่ารักทุกคนเลยครับ
เสียใจพ่อเออต้องลงไปแล้ว
เลี้ยงข้าวปลาอาหารให้
เสียใจอย่างแรง
เสียใจเหรอลูก
มากินข้าวบ้านแม่ครูที่ต้องกลับไปเปลืองข้าวบ้านตัวเองแล้ว
คิดแล้วว่ามันเห็นแกกินอย่างเดียวพี่น้องครับ
และได้เริ่มพิธีปิดโรงครู โดยที่จะเริ่มเก็บข้าวของต่างๆ ภายในโรงครู หน้ากากของครูหมอ หรือจะถอนผ้าขาวม้าออกจากเสา
พร้อมกับพวกเราบา พวกพวกโนรากลางเจ้าทีวีพวกลูกกำลังเจ้าลูก การประกอบลูกลูกทุกคนที่มารวมเป็นโนราใหญ่ในวันนี้ รวมมันเป็นลูกโวันนี้เชิญทุกองค์นะครับ พุทธัสสะบูชาธรรมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชาปฏิปฏิบูชายา พุทธัสสะบูชาธรรมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชาเภสัชเวลา ผู้พ่อโดราตาร่วมตายาโดราปูชายติพุทธัสสะบูชาธรรมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชาโกเทเทวดาบูชายติ พุทธัสสะบูชาธรรมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชา พระพุทธเจ้าจารย์ก็ดี ทุกตาทุกองค์พ่อแม่พ่อยาตายายบรรพบุรุษทุกฝ่ายทุก
หลังจากนั้นโนราใหญ่ก็จะเดินจากโรงครู เข้าไปที่ที่ตั้งหิ้งของเจ้าบ้าน ซึ่งตอนเดิน จะเปรียบเสมือนการแห่ขบวน
จ้าจ้าจ้า เฮีย เฮ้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  บรรดาลูกศิษย์ของแม่ครูนะครับมาร่วมแห่พ่อเข้าบ้านได้เลยนะครับ ทุกคนเลยครับ
เมื่อถึงหน้าหิ้งแล้ว
โดราข้อลาออกนะครับ
โนราใหญ่
แล้วก็กราบลาครูบาอาจารย์
จะกล่าวลากับครูหมอ และถอดชุดโนราออก
และพิธีกรรมวันนี้ขออาจารย์หน่วยมินทินพรนะครับให้กับโดรา อาลูบานัดเจ้าโรงพุ่มโดรามนัดเจ้าพิธี และโดราทุกคนลูกกูทุกคน ที่มาร่วมทำพิธีกรรมวันนี้ ปีได้ก็หัวเราะ
มอบของที่ประกอบพิธีภายในโรงครู ให้กับเจ้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้าน แล้วท้ายที่สุดจึงกล่าวลากับเจ้าบ้านหรือแม่ครูนั่นเอง